Sorry ass D J.
สวัสดีค่ะ ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความรักของชาวธาตุดินในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรค่ะ Ten of Pentacles นะคะ Four of Pentacles แล้วก็ Four of Wands ความรักของชาวธาตุดินนะคะ คุณจะมีความมั่นคงขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ ไม่ว่าสถานการณ์ก่อนหน้านี้จะเป็นอย่างไรนะคะ แต่ว่าความรักของคุณจะมีความมั่นคงขึ้นเป็นสิบเหรียญเลยนะคะ สำหรับบางคนเนี่ยมีเกณฑ์ที่ คุณจะมั่นคงไปจนถึงขั้นการเป็นครอบครัวได้เลยกับคนคนนี้นะคะ คนที่คุณดีลอยู่ แล้วก็แอนรู้สึกว่าเป็นเดือนที่ คุณจะถูก หวงแหนมากๆนะคะ หรือว่ามีใครบางคนเนี่ยที่เขากำลัง คอยหวงแหนคุณอยู่นะคะ สำหรับชาวธาตุดินนะ แอนรู้สึกว่ามีใครบางคนนะคะ ที่เขาอยากจะ อยากจะเป็นครอบครัวกับคุณ หรือว่ามองว่าคุณเนี่ยเป็นเหมือนคนในครอบครัวของเขาคนหนึ่งไปแล้วนะคะ แล้วก็แอนรู้สึกว่าคนคนนั้นเนี่ยเขาอยากที่จะมองความสัมพันธ์ หรือว่าอยากที่จะให้ความมั่นคงกับคุณ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ความมั่นคงในความสัมพันธ์นะคะ หรือว่าความมั่นคงในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ เป็น เป็นไพ่สิบเหรียญนะคะ สิบเหรียญแล้วก็สี่ไม้ สำหรับบางคนเนี่ยแอนรู้สึกว่าคุณจะมีข่าวดีนะคะ มีเกณฑ์ว่าคุณจะมีข่าวดีในเรื่องของความรักนะคะ มีการเฉลิมฉลอง มีข่าวดีนะคะ เกิดขึ้นสำหรับชาวธาตุดินนะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ สำหรับคุณคนโสดเนี่ย คุณจะเจอใครสักคนที่ ที่สามารถพัฒนาเป็นความสัมพันธ์ระยะยาวได้นะคะ แล้วก็แอนรู้สึกว่าถ้าคุณเปิดใจนะคะ คุณจะได้เจอกับคนที่มีความมั่นคงมากๆในเรื่องของการเงินเข้ามาหาคุณเหมือนกันนะคะ แล้วก็คนที่มีคู่เนี่ย ความสัมพันธ์ของคุณเป็นความสัมพันธ์ที่ หนักแน่น แล้วก็มีความ เชื่อใจกันได้นะคะ มีความหนักแน่น มีความมั่นคง อาจจะมีบ้างนะคะ ในเรื่องของความหึงหวงเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์เนี่ย มั่นคงมากๆนะคะ จะเด่นในลักษณะที่แอนรู้สึกว่าคุณจะเจอใครสักคน หรือว่ากำลังจะมีใครสักคนเนี่ยเข้ามาทุ่มเทกับคุณนะคะ เข้ามาให้ความมั่นคงกับคุณ มีข่าวดีนะคะ กำลังจะมีข่าวดีเข้ามาหาคุณนะคะ การเฉลิมฉลอง อืม ที่เป็นข่าวดีค่ะ มีเรื่องน่ายินดีนะคะ สำหรับชาวธาตุดิน แล้วก็เป็นเดือนที่ คุณจะถูกหวงแหนมากๆด้วยเหมือนกัน ถ้าความรักความสัมพันธ์ของคุณก่อนหน้านี้นะคะ มีอุปสรรคนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระยะทางนะคะ การเดินทางหรืออุปสรรคอื่นๆนะคะ ที่ที่เข้ามาเป็น ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณและเขาเนี่ยมีความไม่ราบรื่นนะ แอนรู้สึกว่าในเดือนนี้สิ่งสิ่งนั้นนะคะกำลังจะหมดไปหรือว่าคุณจะได้เริ่มต้นใหม่อะมีการเริ่มต้นใหม่นะคะ ในเรื่องของความรักหรือว่าเป็นการเข้าหาคุณใหม่ในรูปแบบที่ทำให้คุณมีความสุขนะคะ แอนรู้สึกว่าจะเด่นในเรื่องของการเป็นครอบครัวหรือว่า ข่าวดีอะความสุขค่ะ ชาวธาตุดินเดือนนี้คุณจะมีความสุขมากๆนะคะ ในเรื่องของความรักอุปสรรคในความสัมพันธ์ ที่เคยมีก่อนหน้านี้นะคะ จะหมดไปจะได้เริ่มต้นกันใหม่นะคะ แล้วก็ นี่แหละจะมีการเฉลิมฉลองนะคะ มีข่าวดีเข้ามานะสำหรับคุณคนโสดนะคะ คุณจะได้ถูกโดนจีบนะ จะมีใครสักคนนะคะ ที่เข้ามาพยายามกับคุณมากๆนะคะ แต่ว่าคุณต้องเปิดใจนะ ถ้าเกิดว่าคุณปิดใจเนี่ย คนคนนี้อาจจะเข้าไม่ถึงคุณก็ได้เหมือนกันนะ มีโอกาสนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเปิดใจ คุณจะได้เจอกับใครสักคนที่เขาจะเข้ามาเป็นความสุขของคุณนะคะ จะทำให้คุณมีความสุขมากๆสำหรับคนมีคู่เนี่ย ความรักของคุณ เป็นความรักที่สบายใจนะคะ แล้วก็ อะไรที่เป็นอุปสรรคในความสัมพันธ์ก็จะหมดไปแล้วเหมือนกันนะคะ จะเด่นว่าคุณจะมีความสุขแล้วก็มีความมั่นคงขึ้นนะคะ มีใครบางคนเนี่ยที่เขาอยากจะ มาให้ความมั่นคงกับคุณ อืม ใต้สำรับนะคะจะเป็น Queen of Swords Knight of Swords Page of Cups แล้วก็ King of Pentacles ค่ะ สำหรับชาวธาตุดินนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณและเขาเนี่ยในเดือนนี้จะมีการพัฒนา ไปอีก step หนึ่งนะคะ หรือว่าไปอีกขั้นหนึ่งเนี่ยค่อนข้างไวเหมือนกันนะ ถ้าก่อนหน้านี้ช้านะคะ ในเดือนนี้คุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างกระทันหัน หรือว่าสำหรับคนที่รอการติดต่อสื่อสารนะคะ การ take action เนี่ยคุณก็จะได้รับสิ่งนี้เหมือนกันนะ จะมีการในเรื่องของการ take action นะคะ หรือว่ามีใครสักคนเนี่ยที่เขาอยากจะเข้ามาสารภาพความรู้สึกกับคุณ หรือเข้ามาบอกความรู้สึกกับคุณ แล้วก็ คนคนนี้เนี่ยแหละที่จะทำให้คุณมีความสุข แล้วก็ให้ความมั่นคงกับคุณได้นะคะ ในความรักความสัมพันธ์เนี่ยจริงๆแล้วคนที่คุณดีลอยู่เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะหวงแหนแล้วก็มีความมั่นคงกับคุณมากๆนะคะ เขาอาจจะนิ่งนะคะ หรือว่าเขาอาจจะไม่ action กับคุณเยอะ แต่แอนรู้สึกว่าเขามั่นคงกับคุณมาโดยตลอดนะคะ ถ้าคุณมีความสับสนนะคะ ในความสัมพันธ์นะ เพราะว่าไพ่มี Queen of Swords นะคะ คุณมีความสองจิตสองใจ หรือว่าคุณมีความ เอ่อไม่ค่อยไว้ใจคนที่เข้าหาคุณสักเท่าไหร่หรือว่าไม่ค่อยเชื่อใจเขาสักเท่าไหร่นะคะไพ่อยากให้คุณเชื่อใจเขานะเพราะว่าในเดือนนี้คนคนนี้เขามั่นคงกับคุณมากแล้วก็ก่อนหน้านี้แอนว่าเขาก็มั่นคงกับคุณนะคะเพียงแต่ว่าเขาอาจจะไม่มีการ action กับคุณเยอะ ในเดือนนี้คุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงนะคะจะมีการ take action นะคะจากคนไกลได้เหมือนกันนะถ้าเกิดว่าคุณดีลกับคนไกลนะคะมีแนวโน้มที่จะมีการสื่อสารนะคะหรือว่ามีการเดินทางมาพบมาเจอหรือว่าความสัมพันธ์ของคุณและเขาเนี่ยจะมีการพัฒนาไปข้างหน้าค่อนข้างไวนะคะมีการเลื่อนสถานะนะคะสำหรับคุณคนโสดคุณจะได้เจอกับใครสักคนนะคะที่ ที่เขาจะรุกจีบคุณอย่าง แบบที่คุณไม่ได้ตั้งตัวนะคะแล้วก็คนคนนี้น่าจะมีความมั่นคงในเรื่องของการเงินมากๆนะคะหรือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างมีตำแหน่งเลยนะ สำหรับคนมีคู่นะคะความรักของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะหนักแน่นมั่นคงนะคะแล้วก็คุณสามารถที่จะเชื่อใจคู่ของคุณได้เลยนะคะ ไม่ต้องระแวงหรือว่าไม่ต้องคิดมากในความสัมพันธ์นะคะเพราะว่าเขาเนี่ยมีแค่คุณคนเดียวแล้วก็ หนักแน่นกับคุณมากๆนะคะแล้วก็รักคุณมากๆด้วยนะเดี๋ยวแอนขอดูนะคะว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรเดี๋ยวมาดูไพ่เสริมกันค่ะ ไพ่บอกว่าจะมีการ take action นะคะหรือว่ามีการออกเดทเหมือนกันนะสำหรับชาวธาตุดินนะคะมีแนวโน้มว่าคุณจะได้ออกเดทกับใครสักคนนะคะคนที่อยู่ในใจของคุณนะมีโอกาสได้ไปท่องเที่ยวหรือว่ามีการเดินทางนะคะหรือถ้าเกิดว่าคุณกำลังรอการเดินทางจากคนไกลอยู่นะคะมีแนวโน้มที่จะได้เจอนะจริงๆแล้วความรักครั้งนี้หรือว่าคนคนนี้นะคะเป็นคนที่ปลอดภัยที่คุณจะรักนะแล้วก็ เขาเนี่ยมีความมั่นคงกับคุณตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะถ้าคุณยังไม่รู้นะคะแอนรู้สึกว่าไพ่ต้องการจะสื่อแบบนี้นะ อืมเป็นคนที่คุณปลอดภัยที่จะรักนะคะแล้วก็ คนคนนี้กับคุณนะคะอาจจะมีความเหมือนกันบางอย่างเหมือนกันนะเอาคุณอาจจะมีความแตกต่างกันแต่คุณก็มีความเหมือนกันนะคะแอนรู้สึกว่า ไพ่ต้องการจะสื่อว่าให้คุณ รักตัวเองด้วยนะคะรักเขาแล้วก็รักตัวเองด้วยนะตามที่ไพ่ขึ้นนะคะ ใช่ไพ่ต้องการที่จะให้คุณดูแลดูแลตัวเองด้วยนะคะแล้วก็จริงๆแล้วความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยปลอดภัยที่คุณจะรักนะไม่ต้องเครียดไม่ต้องคิดมากนะคะมีแนวโน้มจะได้ไปเดทเร็วๆนี้นะ ถ้าคุณกำลังรอการกลับมาของใครบางคนนะคะ คนที่อยู่ในใจของคุณนะคะ ใช่คนคนนี้จะกลับมาหาคุณในเดือนนี้ ถ้าคุณรอการติดต่อสื่อสารนะคะ ก็จะมีการติดต่อสื่อสารหรือการรอการที่จะไปเดท ไปพบไปเจอกันนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้เจอได้พบกันนะ แอนรู้สึกว่าคุณจะได้รับการช่วยเหลือหรือว่าคนคนนี้เขาจะเข้ามา support คุณในเรื่องของ ทั้งเรื่องการเงินแล้วก็เรื่องของความรู้สึกนะคะ ใช่ คือหรือว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขาเนี่ย เป็นความสัมพันธ์ที่ support กันหรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่พึ่งพากันได้นะคะ ก็คือสามารถช่วยเหลือ support กันได้นะ คุณกำลังจะมีข่าวดีนะคะ เข้ามาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักแล้วก็โชคลาภนะคะ ในเรื่องของความรักเนี่ยก็จะส่งเสริมในเรื่องของโชคลาภด้วยนะคะ คนคนนี้ก็ อาจจะมาลงทุนกับคุณหรือเขาจะเข้ามาให้ความมั่นคงกับคุณนะคะ หรือว่าคุณกำลังจะได้รับข่าวดีนะคะ แล้วก็สิ่งนี้อาจจะส่งผลในเรื่องของการเงินของคุณด้วย หรือว่าทำให้คุณรู้สึกมีความสุขนะคะ สบายใจขึ้นในทุกๆด้านเลยนะ แอนว่าเป็นเรื่องของความรู้สึกนะคะ ความมั่นคง แล้วก็ในเรื่องของการเงินนะคะ สำหรับชาวธาตุดินในเดือนนี้ค่อนข้างปังเลยนะคะ เดี๋ยวแอนขอดูไพ่ Oracle นะคะ ไพ่บอกว่าสถานการณ์ก่อนหน้านี้นะคะ ถ้าคุณมีความ ไม่สบายใจในความสัมพันธ์ หรือว่าคุณมีความคิดมากนะคะ กับคนในใจนะ แอนรู้สึกว่าสิ่งสิ่งนี้นะคะกำลังจะจบลงนะ เพราะว่าในเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณจะแฮปปี้นะคะ มีโอกาสที่จะไปเดทไปท่องเที่ยวนะคะ มีแนวโน้มว่าคุณจะได้ตัดสินใจเหมือนกันนะ หรือว่าสิ่งที่คุณกำลังคิดอยู่นะคะ ถ้าคุณมีความรู้สึกว่า เอ้ย คุณควรจะไปต่อหรือพอแค่นี้ดีนะคะ สำหรับชาวธาตุดินนะ อยากให้คุณลอง ลอง ลองตัดสินใจดูนะคะ หรือว่าลองทบทวนดูนะ แอนรู้สึกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้สามารถที่จะพัฒนาได้ หรือว่าสามารถที่จะไปต่อได้นะคะ อยากให้คุณให้เวลานะคะ กับความรักความสัมพันธ์ แล้วก็ ค่อยๆนะคะ ดู ดูเขาไปเรื่อยๆนะ เพราะแอนรู้สึกว่าคุณกำลังจะมีข่าวดีจริงๆนะคะ กำลังจะได้เริ่มต้นนะคะ ในเรื่องของเรื่องราวดีๆนะ กำลังจะมีสิ่งใหม่ๆนะคะ เข้ามาในชีวิตของคุณนะ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจะอยู่ที่การตัดสินใจของคุณนะคะ เป็น เป็นหลักเลยนะคะ โอเคนะคะ สำหรับชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ ความรักของชาวธาตุดิน เดี๋ยวมาเจอกับแอนในคลิปถัดไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ